เจริญสุขเจริญพร มื้อนี้แวะเข้ามา เบิ่งวัดบ้านโนนแดง มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผ่านมาทางอำเภอนากลางเพราะว่าสิไปงาน ฉลองพัดยศครูบาอาจารย์เพิ่นละ บ้านหนองบักด้วง เพิ่นสิได้รับพัดยศขึ้นเรียนยศขึ้นเพิ่นเป็นพระครู ก็เลยมาแวะนี่ก่อน แวะ บ้านโนนแดง เบิ่งศาลาหลังใหญ่หลังงามโอ้ยสะอ่อนศาลาเพิ่น พระทางเขาศิวลี สะอ่อน เลยมาแวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งเอาสิพาเลาะเบิ่งวัดเพิ่น บ่ได้มาหลายปีแล้ว ตะกี้ก็อยู่อำเภอนากลางก็เที่ยวมากราบมาเล่นนำเพิ่นนี่ละ อันนี้ย้ายไปอยู่ทางหนองคายก็บ่ใครได้มาจักเที่ย นี่เป็นโอกาสอันดีมางานฉลองพัดยศพุทธบ้านหนองบักด้วงหมู่เราบ่ทันได้ฮอดแต่ว่าหังมาแวะ วัดอาจารย์นี่ก่อน แวะเล่นนำอาจารย์ โอ้สารีริกธาตุเพิ่นเอามาจากอินเดีย เฮ็ดได้ดีไว้เพิ่น สารีริกธาตุ โอ้ศาลาเพิ่นใหญ่งามศาลาใหม่คุณพ่อคุณแม่ ศาลาใหม่งามหลาย เลยก็มาจากเชียมาเยี่ยมมายาม โอ้เพิ่นกำลังกวาดตาดกันอยู่ โอ้น้องป่าสาบักใหญ่ ป่าใหญ่ โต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  อ่ะนี่น้องป่าก็ดี วัดอุดมสมบูรณ์ดีเป็นวัดป่า กวาดตาดอยู่ตาตาตาดโอ้ยสะอ่อนเพิ่น เยี่ยมมายามมาเล่นเบิ่ง วัดเพิ่นโอ้ยบ่ได้มาโดนแล้ว จากอาจารย์ในวัดเพิ่น
ว่าไปยิงเขาไปธุดงค์มาแม่ไปย่าง
เอ้าขี่รถผ่านมานี่เห็นอยู่สี่ห้าองค์น้ำทางย่างอยู่
เพิ่นสิเข้ามาพี่ละ
ก็
คือบ่รับมาเนี่ย
โอ้ยบ่ยันบ่มีเงินให้เพิ่น
คือเนียง
จักแล้วหาเพิ่นว่าปวดขาปวดแข้งของกันซื้อยาเนี่ยบ่สิว่ายันบ่เอาบ่เอาบ่เอา
อันนี้เพิ่นสิย่างมานี่มาเข้าบริวารนี่
บ่ เอาอาจารย์จัดอยู่บ่เมื่อใด
วันที่หนึ่ง
นึงสิฮอดเนี่ย เอาแม่นซะบ่ ครับครับ
วัดกำลังเหมือนกันละ
โอ้ยมันก็ดีนะอาจารย์ของอาจารย์เฮ็ดหยังเนี่ยมันบึ้มเลยดอกแต่บวชที่พามคนก็ยังเต็มอยู่เนาะ เพื่อนนะ <laughs> โอ้บ่ฮู้จักล่วงหน้าเว้ย ปฏิวัติมือ งานครับครับอยู่ในค่ายเก่าแหละครับหมองเก่าแหละครับอาจารย์ ครับ อยู่อำเภอโพธิ์ตากคือเก่าน่ะ ลงคลิปไว้จังนี้กันเนาะ